เฮ้ยแกได้เกรดเท่าไหร่อ่ะ
ของเขาได้นิดเดียวเอง
อืมทำไงดีเราต้องเรียน
มาแล้วจ้า
เอออายแกได้เกรดเท่าไหร่หรอ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เออได้แล้วเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกัน
แล้วแกจะเรียนไหวหรอ จะไปต่อได้ปะวันๆเอาแต่แต่งหน้า
เฮ้ยดาแกไปทำอะไรมาหน้าหมองขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แล้วพวกแกสองคนอ่ะอ่านหนังสือบ้างไหมเนี่ย สอบไม่ได้นี่แย่เลยนะ
ก็พออ่านไปบ้างแล้วอะฉันก็เหมือนกัน
เฮ้ยสกาย
มานี่มานี่
มานั่งขอดูเกรดหน่อยดิไปขอดูเกรดหน่อยดิ
ขอดูหน่อย
ได้เยอะอะได้เกรดเอแน่
สรุปแกได้เกรดเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยแกอย่าคิดมาก ที่บอกให้ไปอ่านหนังสืออ่ะ ก็เพราะเป็นห่วง ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละเนาะ
อืม
อ๋อไม่คิดมากเพื่อนกันเนาะ เออทิววิชาภาษาไทยอะแก้หรือยังเห็นว่าติด F นี่ อังกฤษด้วยปะคณิตด้วยปะถ้าไม่แก้นี่ไม่จบนะ เอออ้อมวันนั้นที่ฉันจะไปเอาของที่บ้านแกอะเห็นแกซ้อนท้ายไปกับพี่ผู้ชายคนนั้นอะแต่เอ๊ะแม่แกบอกฉันว่าแกไปติวหนังสือไม่ใช่หรอแล้วสรุปวันนั้นไปไหนอะ เออว่าหน้าแกดูบานๆขึ้นนะเนี่ยช่วงนี้อกหักปะ อุ้ยแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันกอดๆนะ เออนี่ได้ข่าวว่าจะซิ่วไปเรียนแพทย์นะอ่านหนังสือสอบบ้างหรือยังอะ
เฮ้ยอายทำไมพูดกับเพื่อนแบบนี้อ่ะไม่คิดถึงความรู้สึกของเพื่อนเลยเหรอ
คิดถึงความรู้สึกของเพื่อนเหรอเพื่อนแบบเนี้ยคิดถึงความรู้สึกของเราสองคนบ้างปะ
แต่เป็นเพื่อนกันอะมีอะไรก็ต้องพูดกันตรงๆปะ
ได้งั้นเราขอพูดตรงๆเล็กกัน ได้เกรดเท่าไหร่เสือกจะไหวไหมเสือกจะสอบได้ไหมเสือกจะจบไหมเสือกเห็นไหมพูดกันตรงๆใครก็พูดได้แต่ก็ต้องนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วยหยุด body shaming หยุดเปรียบเทียบหยุดถามจี้จุดคนอื่นหยุดก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวหรือถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็เก็บปากไว้กินข้าวไป
อาย อาย
ฮะ
แล้วสรุปแกได้เกรดเท่าไหร่
ก็ B บวกนี่แหละ
อืม
ก็เยอะแล้ว
ก็ดีแล้ว